สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านที่เกิดภายใต้ปีนักษัตรปีกุน หรือปีหมูครับ ในปีนี้ความคิดความอ่านคุณจะกว้างไกลขึ้น คุณจะมีโอกาสล่วงรู้อะไรมาก หลายอย่างมากขึ้น การเรียนรู้คุณจะก้าวไกลขึ้น เพราะในปีนี้ เทพองค์หนึ่ง ที่มาสถิตอยู่ในชะตาชีวิตคุณ มาดูแล คอยเกื้อกูลคอยแนะนำ เทพองค์นี้คือองค์ขงเบ้ง คนจีนเรียกว่าฮกหลง ฉายามังกรผู้หยั่งรู้ดินฟ้ามหาสมุทร อีกหนึ่ง ท่านอยู่ในตัวเทพที่เราเรียกว่าองค์บุ่งเชียง เป็นคนที่แก่เรียนรู้ ฉะนั้นปีนี้รู้แล้วนะครับว่าคนเกิดปีกุน เทพเจ้าที่มีประจำตัวดูแลชะตาชีวิตคุณ นอกจากองค์บุงเชียงคือองค์ขงเบ้งนี่แหละครับที่ถือพัดอย่างนี้แหละครับแปลว่า สำรวจและวางแผนได้แยบยล มาดูแลชะตาชีวิตคุณ ทำไมเขาต้องมาเป็นอย่างนี้ ผมบอกไว้ก่อนนะองค์ขงเบ้งนั้น คือดาวบุงเชียงที่มาเกิด องค์หนึ่งนะครับ บุงเชียง มีหลายองค์ แต่ในปี 2564 นี้ บุงเชียงเป็นองค์ขงมิงหรือขงเบ้งฮกหลงเขามาทำอะไร เพราะดวงคุณเจอดาวเทียงเก้าครับ เทียงเก้าคือหมาสวรรค์ที่มาคอยเห่ารบกวน คุณกำลังนั่งท่ามกลางสมาคมนินทา แห่ง โลกเลยครับวุ่นวายไปหมดครับอุปสรรคการขัดแย้งทำให้ชะตาของคุณนั้นตกต่ำเคราะห์หามยามร้ายเกิดอุบัติเหตุต้องผ่าตัดดาวดวงนี้ดาวที่สองคือเตียวแขะ ส่งผลรุนแรงต่อผู้ใหญ่หรือคนสนับสนุนตัวคุณ ให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บเขาไม่สบายคุณต้องใช้จ่ายกับคนไม่สบายวุ่นวายไปเรื่อย ตัวครับอีกดวงหนึ่งคือ ดาว เทียงแบ้ ฟ้าสวรรค์ดาวดวงนี้ดีครับทำให้คุณมีโอกาสได้เดินทางไปท่องเที่ยว ดาวอีกตัวหนึ่งครับมาแล้วครับบุงเชียงกุ้ยหนัง ดาวตัวนี้แหละครับคือดาว ความคิดความอ่านของคุณดาวเทพอุปถัมภ์ให้มีคนมาช่วยเหลือวางแผนการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะเกิดความก้าวหน้าฉะนั้นคนเกิดปีหมูปีนี้ คนแนะนำคุณเป็นคนดี จะก้าวเข้ามาในชีวิตคุณ คุณต้องต้อนรับเขา ถึงมีเทพเจ้าขงเบ้ง ที่ผมนำขงเบ้งมาใส่ทั้งๆที่นำองค์บุ่งเชียงได้ นำองค์เทียงเก้าเทพเจ้าสามตาก็มาเอามาได้แต่ในปี 2564 นี้ ต้องเป็นองค์นี้โดยเฉพาะ ถ้าคุณเรียนรู้เก่ง วางแผนในยุคโซเชียลมีกำลัง คุณจะสามารถเอาชนะเขาได้ ดังคำจีนโบราณเขาบอกว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งก็ชนะนี่คือโบราณนะครับ แต่ปัจจุบันนี้คุณต้องรู้ฟ้ารู้ดินถึงกำหนดการชนะได้ รู้ฟ้ารู้ดินมีใครล่ะครับถ้าไม่ใช่ขงเบ้ง นั่นคือเป็นกฎเกณฑ์ ใหญ่ฉะนั้นในปีนี้ คุณมีเทพขงเบ้งไว้ แต่ทำให้ชะตาชีวิตคุณแผนการงานของคุณนั้นราบรื่นประสบกับความสำเร็จ นี่คือชะตาชีวิตของคนเกิดปีกุนนะครับถ้าคุณเป็นคนสนใจ เรื่องคำพยากรณ์การทำนายในแต่ละเดือน คุณติดตามผมได้ในหนังสือครับหนังสือเสริมดวงนะครับ ที่ติดตามนั้นเพื่อให้คุณได้สนับสนุนผลงานผม แถมยังมี ฤกษ์ยามทั้ง 12 เดือน ทุกๆวัน อยู่ในหนังสือเล่มนี้หมดนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำหนังสือนี้ต่อไป ในภายภาคหน้าอีกเรื่อยๆส่วนท่านที่ชอบคลิป ความเป็นมงคลคลิปประจำเดือนคุณสามารถติดตามผมได้เหมือนกันนะครับกดแนะนำ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำงานต่อไป ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข อย่าลืมนะครับปีหมูมีองค์ขงเบ้งไว้ คุณจะราบรื่นไปทั้งปี โชคดีและสวัสดีครับ